แล้วก็ประเด็นประเด็นของน้ำเนี่ยมันมันเกิดจากคนด้วยนะครับ คนไม่พอ น้ำมาแค่ไหนเขาไม่ปิดนะครับ เขาเปิดอย่างเดียวเขาจะเอาอย่างเดียว ซึ่งข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่พออยู่แล้วณตอนนี้ที่เป็นรอบเวรซึ่งแล้วเขาก็จะใช้แหล่งน้ำจากที่มีอยู่ก็คือบ่อยืมนะครับ น้ำเขาจะเก็บสะสมน้ำไว้ใช้ทีเนี้ยถ้าบ่อยืมมีการขยายหรือปรับปรุงได้เนี่ยก็อารมณ์ของแก้มลิงก็ น่าจะช่วยเหลือได้เยอะครับ
เขื่อนแก่งกระจานเนี่ย จริงๆเราเก็บน้ำถ้าเต็มแก่งมันจะได้เจ็ดร้อยสิบล้าน แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเวลาน้ำหลากเนี่ย เราต้องปลดเราต้องระบายน้ำออกมาทิ้งโดยที่ผมเสียดาย ถ้าเราเก็บเกินปัจจุบันนี้เราเก็บได้แค่ห้าร้อยห้าสิบล้านแต่ถ้าเราจะเก็บหกร้อยได้ไหม ถึงมันไม่ได้เจ็ดร้อยก็ถ้ามันปริมาณน้ำเยอะเราเก็บเจ็ดร้อยได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็อยู่กับกรมชลมานาน นะครับผมเสียดายน้ำพอเวลาฝนตกลงมาเยอะๆเนี่ยเราเราอาจจะเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้แต่เราก็ต้องระบาย ถามว่าระบายทำไมเขาบอกว่าต้องระบายให้เหลือห้าร้อยห้าสิบรบใช่ไหมแบบที่ผมเคยประชุมมาผมก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขื่อนมันเก็บได้ตั้งเจ็ดร้อยสิบเราเอาไว้ตั้งหกร้อยได้ไหม แล้วก็ที่เกินจากหกร้อยเราค่อยระบายได้ไหมถ้าเราระบายห้าร้อยห้าสิบเนี่ยกว่าจะถึงฤดูแล้งเนี่ยมันเหลือไม่ถึงห้าร้อยแล้ว
ดีสิบแปดเกษตรกรก็แย่งชิงน้ำกันแล้ว ถ้าไม่มีน้ำมาเติม เพราะอย่างน้อยดีสิบแปดมันไม่มีต้นทางน้ำต้องเจาะต้นต้นทางน้ำให้ได้คือวัดขุบ แล้วออกอ้อมออกมาทุ่งกะลาหลงกะลาตาย เพราะผมเคยเสนอให้กับของกรมทรัพยากร และปัญหาของเราก็คือน้ำเค็มได้ลุกล้ำเข้ามาในแปลงนาข้าว คืออยากได้เกษตรกรอยากได้ประตูน้ำตัวใหญ่ของตัวนี้เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งครับครับผมจุดนี้ครับครับผม
แล้วตัว สี่สิบเก้า สุดท้ายเนี่ยปรับปรุงให้มัน ปิดอยู่สนิทระบายน้ำได้ดี อีก option หนึ่งได้หรือเปล่า
ตัวตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
สุดท้ายนะใช่ครับ
ใช่ครับก็ได้ครับเพื่อเป็น
โอเค
control น้ำเค็มให้กับ
ครับ
พวกชุดชาวนาเกลือเขาจะได้รู้ระบบของเขา
มันจะได้มีทางเลือก
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ เพราะ ดี สิบแปด เราอะไปทะเลาะกับสาหร่ายพวงองุ่นมาก อย่างสมมติเราเรารับน้ำจาก ดี สิบแปด มาร้อยคิวต่อวินาที แล้วเรายิงตรงไปออกแหลมบักเบี้ยร้อยคิวอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่แบ่งทางนี้บ้าง พวงองุ่นเสียหาย
พวงองุ่นนะ
เพราะว่าถ้าเราไม่แบ่งแบ่งน้ำจาก ดี สิบแปด ออกนี่ สาหร่ายพวงองุ่นจะมีผลกระทบ แล้วก็บ่อกุ้งที่อยู่ช่วงปลายคลองก็จะมีผลกระทบ ให้ติดติดตามเรื่องประตูระบายน้ำและเรื่องการผันน้ำระหว่าง ดี สิบเก้า กับ ดี สิบแปด ครับ
คือไงอะผมอยากจะให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำอะพยายาม
เป็นขั้นบันไดไป
เนี่ย เออใช่พยายามหน้าเนี่ยในเนี่ยเนี่ยช่วงเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยมีแล้วตรงนี้ถามว่ายกอีกได้ไหมถามว่าผมไม่อยากให้ยกแล้วไงอยู่ระดับเนี่ยผมว่าดีแล้วแต่วันนี้ให้มันลึกลงไปได้มันก็ดีแต่ว่าเรามองเรามองแบบนี้มองของมันลึกนะแต่ว่าพอมาดูฝั่งเนี่ยมันจะตื่น
ไม่อันนี้ ยกได้อีกก็ได้น้ำอีกไง
อ๋อได้
ไปให้น้ำสูงขึ้นนี่ได้ไหม
ใช่ได้ได้ เดี๋ยวให้มันสูงขึ้น
ถ้าหน้าฝนมันเคย
ถามว่าปลายของมันก็เสียเปรียบเขาอยู่มาตลอดนั่นแหละ ใครข้างบนเขาก็ต้องทำสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วเงี้ยมัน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 เรื่องปกติแต่พวกผมไม่สนใจหรอกไอ้เรื่องทำสองเที่ยวสามเที่ยวอ่ะผมต้องการเอาน้ำไว้บริโภคกันอย่างเดียว ถามว่าอย่างหน้าเนี่ยถามว่า
ครับ
ค่าน้ำก็แพงเราปศุสัตว์นี่เยอะแยะหมดเลยครับวัวหมู่บ้านผมนี่เลี้ยงวัวมากที่สุดเลยนะ วัวนี่เลี้ยงกันมากแล้วน้ำต้องกินน้ำประปาทั้งนั้น
ก็คลองเจ็ดสีมันก็อยู่ ต่ำกว่า
มันจะเป็นนาน้ำ
ก็เป็นคลองทิ้งน้ำธรรมชาตินะครับของของ
ครับเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับของชลประทานนะครับ
อ๋อ ครับ
เนื่องจากประตูเนี่ยแล้วก็ ท่อของชลประทานเนี่ยเริ่มชำรุดนะครับไม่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 สามารถไม่สามารถปิดกั้นน้ำเค็มนะครับแล้วก็
ท่อรอด
เข้าไปท่วม ชาวบ้าน
ครับ
ในในฤดูที่ว่าน้ำทะเลใหญ่นะครับก็จะเกิดปัญหากับชาวบ้านนะครับก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาซ่อมแซมให้เรานิดนึง
ครับ ครับ
ก็จะมีจุด จุดตรง วัดประคอง จุดตรงวัดประคองเพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะมีตัวแบ่งน้ำที่จะออกไปไปทางบางคกไปทางวัดเขาตะเขาแล้วก็ไปออกบางตะบูน
วัดตะคอง
ทีนี้ตัวนั้นเนี่ยถ้า ถ้าพอเราทำแล้วปั๊บเนี่ย ตรงคนที่อยู่ด้านหลังจากฝ่ายตรงน้ำอ่ะหลายหลายหลังจากฝ่ายล้มลุกตรงเนี้ย มันจะมีสวนมะพร้าวพวกบางคกเขาพอน้ำเค็มมาเข้าพื้นที่เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเดือดร้อนถ้าหากว่าเราปล่อยให้น้ำเค็มมันดันขึ้นมาก่อนแล้วมันจะดันน้ำจืดเข้าไปในสวนพวกนั้นก่อนแล้วฝ่ายค่อยจะขึ้นทำงาน แล้วพอน้ำทะเลลงปั๊บให้ลงไปสักชั่วโมงก่อนให้มันดันน้ำจืดในส่วนที่ว่ามันดันเข้าไปมันจะดุนน้ำเค็มที่เข้าไปในส่วนนั้นมันจะถอยออกมาเป็นธรรมชาติของเหมือนเดิมแบบนี้แหละ
โซนนี้ไหนโซนนี้นะโซน
โซนบางคก